มันจะ work เหรอวะแก
ทำไมอ่ะก็เนียนดีออก
แต่ว่าครูมดก็ไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นป่ะ
ก็คงไม่ได้โง่หรอกแต่ก็คงเป็นเพราะหน้ามืดตามัวเพราะมัวแต่บ้ากามไงล่ะ
เออเอาก็เอาวะลองดู
เยี่ยมเลย
อ้าวเฮ้ย ทำไมเหลือแค่สองคนเนี่ย คนอื่นไปไหนกันหมด
โดดกันหมดแล้วมั้งครับอาจารย์
โอ้ยไอเด็กพวกนี้นี่ เฮ้ย จะทำอะไร
ก็ฝึกโดดนะครับอาจารย์
ไม่ต้องอะ ให้ฝันโดดก่อน ฝันมานี่มา อ้าว ไม่ได้ยินที่ครูพูดเหรอ บอกให้มานี่ อยากโดนหักคะแนนหรือไง
เออ ครูคะ คือหนูยังไม่พร้อมอะค่ะ ให้ดีมโดดก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ครูสั่งให้เธอทำ เธอก็ต้องทำ อันนี้ อ่ะ โดด ดีๆสิ ระวังล้มนะ ต่ำลงอีก ต่ำๆสิ นี่ ครูยังไม่สั่งให้เธอโดดเลยเธอโดดทำไมเนี่ย
เออขอโทษค่ะครู
อ้าว แล้วทำไมเดินถอยหลังมาเลยเนี่ย
วันนี้กี้เขาฟิตมากเลยค่ะครูเขาเลยเดินถอยหลังมาหาเลยนะคะเนี่ย
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวกี้เนี่ยจะหันหลังกระโดดด้วยนะคะ
เหรอ ดีเลย โดดเลย ก้มต่ำอีก ก้มต่ำๆจ้ะ โอ้ ก้มต่ำๆสิย่ออีกสิ ย่อลงอีกกี้ ย่ออีกกี้ ย่อลง ต่ำลงอีกกี้
แด่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กี้แย่งโทรศัพท์มาเลยเร็วๆไป
เฮ้ยไอเอามาด้วยหยุดด้วย
กิกกี้ ทำไมก้นเธอถึงมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยช่างก้นหนูก่อนเถอะค่ะ
พวกเรามีเรื่องจะแจ้งค่ะ
เรื่องอะไร
คือ
อย่าไปฟังนะครับท่านอธิการ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ครูมดแอบถ่ายก้นนักศึกษาค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับครูมด
เออ ผมยอมรับนะครับว่า ผมถ่ายจริงแต่ว่า มันถ่ายเพื่อการศึกษานะครับ ผมถ่ายนักศึกษาในการย่อ เพื่อความปลอดภัยในการเรียนการสอนนะครับ
โกหก ใช่โกหก
นี่ หยุดขึ้นเสียงครูบาอาจารย์ได้แล้ว
แต่ว่าครูมดเขา
นี่ ครูมดเนี่ยเขาอธิบายหมดแล้วพวกเธอจะเอาอะไรอีกพวกเธอสองคนเนี่ยเล่นพิเรนจริงๆถ้าข่าวนี้มันแพร่ออกไปเนี่ยสถาบันของเราจะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงพวกเธอรับผิดชอบไหวเหรอ
ท่านอธิการครับ อย่าว่าเด็กๆเลยครับ อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ ผมเป็นครู ผมไม่ถือโทษโกรธเด็กๆหรอกครับ
คุณเนี่ยเป็นครูที่ดีจริงๆนะครับถึงว่าสิได้รับรางวัล2 ปีซ้อนเลย
ท่านก็พูดเกินไปครับ
ส่วนเธอสองคนเนี่ยออกไปได้แล้ว ออกไป ไป เด็กพวกนี้นี่ เล่นพิเรนจริงๆ
ฝัน ทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะ
เออ คือ
เรื่องครูมดใช่ไหม
มีอะไรบอกพวกเราได้นะ
ใช่ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยหาทางช่วย
นั่งทำอะไรคนเดียวฝัน
สวัสดีค่ะครูมด
ตกใจเหรอ ขวัญอ่อนจริงๆเลยเนาะ <laughs> นี่ เธอรู้ไหม ตอนที่เธอใส่ชุดกีฬาในคาบของครูเนี่ย เธอดูดีมากเลยนะ
เออ พอดีหนูจะกลับแล้วค่ะครูมด
จะรีบไปไหนล่ะ หือ เย็นนี้เธอว่างหรือเปล่า ไปกินข้าวกับครูไหม เดี๋ยวครูเนี่ยจะช่วยเธอเรื่องการเรียนไง เธอเองอ่ะ จะได้ไม่ต้องลำบาก
อืมอืมไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ค่อยว่างอะค่ะ
เธอคิดดีๆนะฝัน ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่อ่ะบอกครูนะ <laughs>
ไอ้สิ่งที่เธอเล่ามาเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด มันคือการใส่ร้ายครูมดเลยนะฝัน
แต่ว่าหนู
เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันไม่เชื่อหรอกว่าครูดีเด่นอย่างครูมดเนี่ยจะทำเรื่องอะไรแบบนั้น ฉันว่าเธอคิดไปเองมากกว่า เธอกลับหอเธอไปได้แล้ว
ค่ะ
โห เลวจริงๆเลยอะ
ใช่ เลวสุดๆไปเลย แกอย่าไปยอมนะฝัน
ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าอธิการบดีอ่ะเขาชอบครูมดมาก
เออว่ะ ขนาดเรามีหลักฐานนะเรายังไม่เชื่อเราเลย
ทำได้ดิ ต้องทำได้อะ
แกมีแผนแล้วเหรอ
ใช้แผนเดิม
ฮะ ไอแผนที่เอาลูกโป่งเนี่ยทำเป็นก้นปลอมเนี่ยนะ มันไม่ work แก
ครั้งนี้มันต้อง work เพราะเดี๋ยวฉันเนี่ย จะเป็นคนทำเอง
โอ้ย ใครวะเนี่ย โอ้ยเซ็กซี่จริงเลย โอ้ยแม่เจ้าโว้ย ขอถ่ายไปดูหน่อยนะหนู เฮ้ย
ไอ้โรคจิต
นี่อย่านะวะ นี่ แกจะตามจองล้างจองผันจะถึงไหนเนี่ย
ก็จนกว่าแกจะโดนไล่ออกยังไงล่ะคราวเนี้ยไม่ใช่ในห้องเรียนด้วยจะมาแถว่าเป็นการสอนไม่ได้แล้วนะ
เหรอ แล้วแกคิดเหรอ ว่าอธิการจะเชื่อแก ฮะ
หมายความว่าไง
ไอ้อธิการนั่นน่ะมันโง่จะตาย ฉันทำแบบนี้มาตั้งหลายปีแล้ว ไม่เหมือนที่หลับได้เลย
แต่ว่าคราวเนี้ยฉันมีหลักฐานและที่เนี้ยมันก็ไม่ใช่คาบสอนคิดว่าแกจะรอดเหรอ
ทำไมจะไม่รอดอ่ะ ฉันก็แค่หาข้อแก้ตัวดีๆ ทำหน้าให้เศร้าๆแค่เนี้ย อธิการโง่เนี่ยมันก็เชื่อฉันแล้ว แล้วเธอก็เตรียมตัวโดนพักการเรียนได้เลย แต่ถ้าเผื่อเธอไม่อยากโดนทำโทษเนี่ย คืนนี้ ไปกินข้าวกับครูสิ
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะท่านอธิการ
ฮะ
คุณคิดว่าผมโง่มากเหรอครูมด
เดี๋ยวนะครับท่านอธิการฟังผมก่อนนะครับไอเด็กพวกนี้มันจัดฉากเล่นงานผมครับ
หยุดแถแล้วครูมด ผมได้ยินมามากพอแล้วผมไล่คุณออก
ไล่ออก
ใช่แล้วผมจะแจ้งความจับคุณด้วย
ฮะแจ้งความ ไม่อ่ะ ฉันไม่ยอมถูกจับหรอกไม่มีทาง
หนีไปเถอะหนียังไงเนี่ยก็หนีไม่พ้นหรอกฉันแจ้งตำรวจไว้แล้ว
รอบคอบดีมาก
ทีเนี้ย ท่านเชื่อหรือยังคะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้โกหก
ทีนี้ฉันก็รู้แล้วนะฉันขอโทษทุกคนด้วยนะ
คนที่ท่านควรจะขอโทษอ่ะคือฝันมากกว่านะคะเพราะว่าฝันอ่ะเขาพยายามบอกท่านหลายรอบแล้วอ่ะแต่ท่านก็ไม่ฟังเลย
ท่านรู้ไหมคะว่ามันยากแค่ไหนที่ต้องเล่าเรื่องน่าอับอายแต่กลับโดนปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ
ฉันขอโทษนะฝัน ฉันน่าจะเชื่อเธอ
ไม่เป็นไรค่ะท่านอธิการ เรื่องมันจบไปแล้ว ยังไงก็ขอบคุณน้ำว้ากับกี้มากนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
ยังไงฉันขอตัวก่อนนะจะไปจัดการเรื่องในมด แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำหนังสือถึงผู้ปกครองเพื่อทำการขอโทษ ฉันขอตัวก่อนนะ
จบสักที
งั้น เรากินข้าวกันเลยไหมไหนๆก็มาร้านอาหารแล้วเนี่ย
ได้งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
แต่ก่อนที่จะกินข้าวเนี่ยแกช่วยถอดก้นปลอมออกก่อนได้ไหมมันทุเรศลูกตาว่ะ
ทำไมอ่ะเซ็กซี่จะตายเนี่ย
แอนรอแม่นานไหมลูกนี่จ้ะของฝาก
โอ้ยขอบใจจ้ะแม่
แม่คุณบ้าปะเนี่ยเอาอิฐมาฝากเนี่ย
นี่ ใจเย็นๆหน่อยสิ คุณก็รู้ว่าแม่ฉันน่ะหลงหลงลืมลืม ก็รับไว้ก่อนละกันค่อยเอาไปโยนทิ้งที่หลัง คุณอย่าลืมสิฉันต้องเอาใจแม่นะเพราะว่ามีเรื่องสำคัญรอเราอยู่ แม่จ๊ะเข้าบ้านกันดีกว่าจ้ะ
ได้จ้า แอนให้แม่มาหามีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่ ถ้าอย่างนั้นฉันเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะแม่นะ คือฉันกับผัวเนี่ยปรึกษากันแล้วอ่ะ ฉันอยากให้แม่มาอยู่ด้วยที่นี่ จะได้ดูแลแม่ได้ทั่วถึงไง แล้วอีกเรื่องนึงที่ฉันจะขออ่ะ ฉันก็เลยอยากจะขอให้แม่ขายบ้านหลังเก่าของแม่ทิ้งซะ แล้วก็มาอยู่กับฉันที่นี่ได้ไหมจ๊ะ
แอนอยากให้แม่มาอยู่ด้วยเหรอ แต่บ้านหลังเก่านะ ไอ้บิวมันก็มาดูแลแม่ตลอดเลยนะ
แม่ แม่มาอยู่กับฉันที่นี่แหละ ฉันจะได้ดูแลแม่ 24 ชั่วโมงไงนะ แล้วฉันก็อยากให้แม่เนี่ย ยกกรรมสิทธิ์ให้ฉัน ฉันจะได้ทำเรื่องประกาศขายบ้านให้แม่ไง
แต่บ้านหลังนั้นนะมันแค่2 ล้านเองนะลูก บ้านหลังเก่าอ่ะแม่ว่าเก็บไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้ยแม่ บ้านหลังเก่าน่ะ ไม่มีคนอยู่ ขายแล้วเอาเงินมาใช้ดีกว่านะแม่นะ <laughs> เออแม่ ฉันเตรียมเอกสารมาให้แม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่เซ็นนะ นี่จ้ะ เซ็นสิจ๊ะ
จ้ะ
บิว
พี่แอน อะไรเนี่ย
เอ้า ก็ก้อนอิฐไงที่แม่ชอบเอาไปฝากฉันประจำอ่ะ บิว นี่แกก็ได้เหมือนกันเหรอ
ก็แม่ก็ชอบเอามาให้ฉันอะตอนที่ฉันไปเยี่ยมแม่
ดีเลย งั้นแกก็เอาก้อนอิฐพวกนี้ไปก็แล้วกัน
อะไรเนี่ยพี่ แม่เอาไปให้พี่ แล้วพี่จะมาให้ฉันทำไม
โอ้ยยายบิว แกก็เอาก้อนอิฐพวกนี้ไปเถอะ มันไม่ได้มีค่าไม่ได้สำคัญอะไร อีกอย่างหนึ่งฉันได้ของมีค่าที่สุดมาแล้ว อิฐพวกเนี้ยมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว
พี่แอน ถึงมันจะไม่มีค่านะ แต่แม่ก็ตั้งใจแบกเอามาให้พี่นะ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย มันก็ไม่สำคัญหรอก <laughs> เพราะว่าฉันเนี่ยได้ของที่ฉันต้องการมาแล้ว ฉันไปก่อนนะ บาย อะไรวะ แม่
ฮะ
แม่จะขนอิฐไปไหนเนี่ย
ก็ขนไปบ้านแกไงอีกพวกเนี้ย ไม่ทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ ไปก็เรียกลูก
แม่ แม่ไปอยู่ที่บ้านบิวก่อนก็แล้วกัน
เอา ก็ไหนแกบอกว่าอยากให้แม่ไปอยู่กับแกไง
เออพอดีว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วอะบ้านฉันมันหลังเล็กอะแม่ไปอยู่กับบิวจะดีกว่านะ
แอน นี่แกหลอกแม่ให้เซ็นยกบ้านให้แกเหรอ แกหลอกแม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
แม่ คือฉันขอโทษนะ ฉันกับผัวติดหนี้2 ล้านอ่ะ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะ
แล้วแกทำไมไม่บอกแม่ตรงๆ ทำไมแกต้องมาหลอกแม่โกหกแม่แบบเนี้ยแกเห็นแม่เป็นตัวอะไรฮะ
แม่ ถ้าฉันบอกแม่ไปตรงๆอ่ะ แม่จะมีปัญญาหาเงินมาให้ฉันได้เหรอ ฮะ ฉันขอโทษนะ ที่ต้องทำกับแม่แบบนี้อ่ะ ฉันต้องทำเพื่อครอบครัวฉันอ่ะ
แอน แล้วแม่ไม่ใช่ครอบครัวแกหรือไง
ฉันไปปิดบ้านก่อนแล้วกัน
มาแล้วค่ะ เอ้ย เฮ้ย แม่
บิว ให้แอนมันหลอกแม่ให้เซ็นยกบ้านให้มันนะ มันบอกจะพาแม่ไปอยู่ด้วยสุดท้ายมันก็ไล่แม่กลับมาอยู่กับแก
อะไรนะแม่ นี่พี่แอนกล้าทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอะ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนนะ ฉันอะจะไปด่าพี่แอน พี่แอนจะต้องเสียใจที่ทำกับแม่แบบนี้อะ
ไม่ต้องไปหรอกลูก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันนะจะต้องเสียใจที่ทำกับแม่แบบเนี้ย
แม่หมายความว่ายังไงอะ
เข้าบ้านเถอะลูก แม่มีอะไรบางอย่างอ่ะจะให้แกดูนะ
เฮ้ย ทอง นี่แม่ซ่อนทองเอาไว้ในก้อนอิฐเหรอ
ไม่ใช่แค่ก้อนเดียวนะลูก แต่อีกทุกก้อนเลยล่ะ
ถ้างั้นแสดงว่าก้อนอิฐที่แม่ให้ฉันกับพี่แอน ก็มีทองทุกก้อนเลยสิแม่
แกจำที่แม่บอกกับแกได้ไหม ว่าทรัพย์สินของแม่นะเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้ว
แม่เงินในบัญชีแม่ที่แม่แบ่งมาจากการขายที่อ่ะมันหายไปไหนอะแม่ แม่ไม่ได้เผลอกดเงินออกไปใช่ปะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แม่ก็แค่เอาไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินนะลูก
โล่งอกไปทีหนูก็นึกว่าการของแม่เนี่ยกำเริบแล้วก็เผลอกดตังออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว ว่าแต่แม่บอกว่าเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินอะไรแม่
เอ้ยเดี๋ยวถึงเวลานะแกก็รู้เองแหละเอาเป็นว่าทรัพย์สินของแม่นะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดด้วย
จ้ะเข้าใจแล้วจ้ะ
บิว แม่ขอบใจนะลูก ที่พาแม่ไปหาหมอวันเนี้ย เอาเนี่ยของฝากจากแม่
ขอบคุณจ้ะแม่
หนักนะลูก
โอ้ย ไว้อีก3 วันอ่ะหนูจะพาแม่ไปหาหมอนะ หมอบอกว่าแม่ต้องตรวจสมองอีกรอบอ่ะ
จ้า ไหวไหมลูก แล้วแม่ขอตัวก่อนนะ
จ้ะ ดูจากที่แม่ให้ก้อนอิฐเราแบบเนี้ย ท่าทาง โรคสติเลอะเลือนของแม่ จะไม่หายง่ายๆแน่เลย แต่ทำไมแม่ถึงเอาทองเนี่ยไปซ่อนไว้ในก้อนอิฐแล้วก็มาให้พวกหนูอะแม่
ก็แม่อยากจะรู้ไง ว่าใครอะจะเห็นคุณค่าสิ่งของที่แม่มอบให้อะมากที่สุด
ทีแรกอะหนูก็คิดว่าสมองแม่เลอะเลือนก็เลยเอาก้อนอิฐมาให้พวกหนู แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยก็ตลกดีเหมือนกันนะพี่แอนเนี่ยเขาไม่เคยเห็นคุณค่าของก้อนอิฐพวกนี้เลยเขาก็เลยเอามาให้หนูตลอด แต่เขาไม่รู้เลยว่าก้อนอิฐพวกเนี้ยมันมีค่ามากแค่ไหน
นี่แอนมันไม่ได้เก็บก้อนอิฐที่แม่ให้มันไว้อะสักก้อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แอนอะเอามาให้หนูตลอดเลยแต่ก็ดีแล้วล่ะแม่คนแบบพี่แอนอะไม่สมควรได้รับสิ่งอะไรแบบนี้หรอก
บิว สมบัติพวกเนี้ย แม่ยกให้แกหมดเลย
แม่ แม่พูดจริงๆเหรอ
ที่ผ่านมานะมันก็ได้พิสูจน์แล้ว ว่าใครเป็นคนที่ดีกับแม่แล้วก็รักแม่มากที่สุดคนนั้นนะก็คือแกไงแล้วบิว ส่วนยายแอนนะ แม่ก็ไม่ให้อะไรอีกแล้วเพราะแม่ถือว่าแม่นะ ยกบ้าน2 ล้านนะให้มันไปแล้ว ถือว่าใช้หนี้ให้มันไป ต่อจากนี้ไปอะ มันก็ไม่ได้อะไรจากแม่อีกแล้ว
เฮ้ย คุณ
หืม
พรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะขายบ้านหลังนี้กันแล้วนะ แล้วเราน่ะจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ไงคุณ แต่ว่าน่าเสียดายอ่ะบ้านหลังเนี้ยขายได้แค่2 ล้านเอง จริงๆแล้วน่าจะขายได้มากกว่านี้อ่ะเราจะได้มีเงินเอาไปต่อทุนกันไง
เฮ้ย นี่มันก้อนอิฐแม่คุณไหมเนี่ย
สงสัยจะใช่อ่ะคุณ ฉันคงเก็บไปทิ้งไม่หมดอ่ะโอ๊ย แม่ฉันนี่โคตรป่วยเลยอ่ะ คนบ้าอะไรอ่ะ เก็บอิฐไว้เป็นกองๆเลยอ่ะ
เออ เห็นแล้วลกหูลกตาว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมัน ทองแท่งนี่หว่า คุณนี่มันทองแท่งนี่ โห
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะ ว่าอิฐทุกก้อนของแม่คุณมีทองหมดเลยอะ
ถึงว่าล่ะ แม่ถึงได้ขนอิฐใส่รถเข็นออกไปทุกวันน่ะ นี่ถ้าเกิดว่านับรวมๆเนี่ย ก็น่าจะประมาณ10 ล้านได้ ไหนจะก้อนอิฐที่แม่เอาไปให้ฉันกับยายบิวอีกอะ
แบบนี้ทองทั้งหมดก็อยู่บ้านน้องสาวคุณนะดิ
แบบนี้ฉันยอมไม่ได้แล้วคุณ ฉันต้องไปเอาทองของฉันคืน คุณรออยู่นี่นะ ฉันไปหาแม่ก่อน
โถ่เว้ย
แม่ ยายบิว ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง แม่บิว
พี่แอน พี่มาทำไมเนี่ย
หลบไปเลย แม่ ฉันมารับแม่กลับบ้านอ่ะ แม่กลับไปอยู่บ้านกับฉันนะ แล้วแม่เนี่ยก็ขนก้อนอิฐของแม่ไปให้หมดเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่อยู่กับบิวที่นี่แหละ แล้วก้อนอิฐนั่นนะแม่ก็ยกให้บิวมันหมดแล้ว
แม่ แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันรู้นะว่าในก้อนอิฐนั่นน่ะ มันมีทองแท่งอยู่อ่ะ
แต่พี่มาเพราะพี่อยากได้ทองใช่ไหมล่ะ
หุบปากเลยนะนางบิว เอาทองคืนมานะ และอิฐที่ฉันให้แกไปอ่ะ ก็เอาคืนฉันมาให้หมดเลย
ไม่ได้ พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่เนี่ยเอามาให้ฉันแล้ว แล้วอีกอย่างนะ แม่ก็ยกอิฐทุกก้อนให้ฉันหมดแล้ว เสียใจด้วยนะพี่
ไม่ได้นะแม่ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง ทำไมแม่ไม่บอกฉันฮะ ว่าในอิฐน่ะ มันมีทองแท่งอยู่
ถ้าฉันบอกแก ฉันจะเห็นแกในเวอร์ชั่นนี้เหรอ เวอร์ชั่นที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ แกก็หลอกแม่ได้แค่ครั้งเดียวแหละ ที่เหลือนะ แกหลอกแม่ไม่ได้อีกแล้ว แกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย
ไม่ได้นะแม่ ฉันไม่ยอมนะ แม่ต้องแบ่งทองมาให้ฉันก่อนอะแม่มีทองตั้ง10 ล้านอะแต่ว่าแม่ให้บ้านฉันอะแค่หลังละ2 ล้านเองอะไม่ได้หรอก ฉันไม่ยอมอะ
ใครบอกกับแกว่า10 ล้าน ทั้งหมดนะ15 ล้าน
ฮะ
ไปบิวเข้าบ้านนะลูก
แม่ แม่ แม่กลับมาก่อน เดี๋ยวก่อนสิแม่ นางบิว เปิดประตู เปิดประตู ฉันบอกให้เปิดประตูไง เปิด เฮ้ย เปิดสิ บอกให้เปิด
คุณ ขอโทษนะครับ รบกวนออกไปจากตรงนี้ด้วยครับ คุณเอะอะเสียงดังโวยวายอ่ะรบกวนชาวบ้านคนอื่นเขาหมดแล้วอ่ะ เชิญครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย ฮะ นี่มันบ้านฉัน ไปเลยหลบออกไปเลย แม่ เปิดแม่
นี่คุณ ถ้าผมพูดดีๆอ่ะแล้วคุณไม่ออกอ่ะ งั้นผมขอลากตัวคุณออกไปแล้วกัน มา
เฮ้ย ไม่ได้ ปล่อยนะเว้ย นี่แกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใครฮะ ปล่อยบอกให้ปล่อยไม่ไป
ไปครับ ไป
ไปโอ๊ยไม่ไป